ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมผีที่ชื่อว่า Poppy Poppy Playtime นะคะปั๊บ
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at
อ๋อ คือเราต้องเปิดประตูเหรอ ไปดูสีที่รถไฟเหรอครับ สีที่รถไฟเหรอ จาชินจะดูยังไงอะ จาชินจะดูยังไงอะ เขียวชมพูเหลืองแดงเหรอครับ เขียวชมพูเขียวใช่ไหม เขียวชมพูเหลืองแดง หรือเปล่าหรือว่าแดงเหลืองชมพูเขียว ใส่สีก่อน แดงเหลืองชมพูเขียว เอ๊ะ เดี๋ยวใช้ก่อน แดง เหลือง ชมพู เขียว โอเค เปิดประตูได้แล้ว สวัสดีครับ พี่วีเจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีคนบอกว่าไม่ใช่อะไรอะพี่เข้าได้ไงอะ อยู่คนเดียวอย่างเดียวดายใช่ไหม อุ้ย
ใครเล่นแล้วหรือเคยดูมาแล้วรบกวนไม่สปอยฉากในคอมเมนต์นะคะ แต่แนะนำเป็นแนวทางได้ค่ะ
ใช่ครับ อย่าเพิ่ง spoil จาชินนะ จาชินก็คาเล่นครั้งแรกเหมือนกันครับ อืม ครับ เอานี่ไง มันเปิดแล้ว ต้อง ต้องเดินเข้าไปเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมเรามีมืออ่ะ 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 เรามีมือไว้ทำอะไรอ่ะ เรามีมือไว้ทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ เรามีมือไว้ทำอะไรอ่ะ ไปกดมือตรงฟ้าฟ้าตรงที่เป็นแคชเชียร์ มือฟ้าฟ้าตรงที่เป็นแคชเชียร์ ตรงไหนล่ะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะ อุ้ย อ๋อ คือมันเดิน อ๋อ มันคือมันเดินได้อีกเหรอ เอ๊ะ มันเปิดไม่ได้อ่ะ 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 เอ๊ะ กระโดดเหรอ กระโดด อ๋อ <laughs> อ๋อ กระโดดได้ใช่ไหมครับ โอเค เก็บอะไรเหรอครับ เราต้องเก็บตุ๊กตาเด็กหรือเปล่าฮะ เราต้องเก็บอะไรหรือเปล่าครับ มองข้างบนเหรอครับ อ่า นี่ไงมองข้างบน อ่า ตาดาง เอ๊ะ Playtime แล้วเราต้องไปไหนต่ออะ เราต้องไปไหนต่ออะ เอ๊ะ อันนี้คือที่ไหนล่ะฮะ อันนี้คือที่ไหนล่ะฮะ ทำไมมีตุ๊กตาอะไรเต็มเลย power power คืออะไรอะ มันล็อก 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 ไปสแกนมือเลยเดินไปที่มือสีฟ้าใช่ไหมครับ อ่า มันมีสองทางอ่ะ มันมีสองทางอ่ะ ข้างรักจาชินขอบคุณนะครับ เกมอะไรฮะ เกม Poppy Play เออ Poppy Playtime ครับ อ้าว มันพังอ่ะ พี่เบลกุญแจกับตุ๊กตาเหรอ เดี๋ยวนะ เอากุญแจกับตุ๊กตาเหรอ นี่เหรอครับ อ่ะ กุญแจอยู่นู่น แล้วเราก็ไปเปิดประตูใช่ไหมฮะ อ่า อ่า ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ <laughs> ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ นี่เหรอ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า เอ๊ะ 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 เราต้องเอาสายไฟเหรอฮะ ตกใจแรงมากเลยทำสายไฟครับ ทำสายไฟตรงไหนอะ ทัช สายไฟสีเหลืองเหรอ หรือว่าตรงนี้ หรืออันนี้ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ <laughs> เกมอะไรหรอครับ เกมแปะมือแล้วก็เดินไปหาเดินแล้วเดินไปหาเสาครับ แปะมือแล้วเดินไปหาเสาเหรอ แปะมือทางนี้เหรอครับ แล้วเดินไปหาเสา อย่างนี้ป่ะ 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 เอ๊ะ เดิน <laughs> ตาชินงงหมดแล้ว ทุกคนสอน หมุนรอบเหรอครับ มีคนบอกให้หมุนรอบด้วย อ่า นี่ไง ไฟติดแล้ว แล้ว ไฟติดแล้วทำยังไงต่อเหรอฮะ อ้าว <laughs> เล่นอะไร อย่าเพิ่งปล่อยนะคะ เอ้า <laughs> กำ มีคนบอกว่าเพิ่งปล่อย อย่าเพิ่งปล่อย ไม่ปล่อยเฉยเลย ไม่หมุน เออ ไม่ใช่หมุนรอบครับพี่ครับสวัสดีครับ เอ๊ะ แล้วไปไหนต่อล่ะฮะ ไปตรงอื่นด้วยครับ เดี๋ยวเดินไปเดินอีกเหรอ อ๋อ เดินอีกใช่ไหมฮะ อ่า นี่ไง เราเดินมาตรงเสานี้ เอ๊ะ มันตันแล้วอะครับ เอ๊ะ เหมือนไฟจะติดแล้ว วิชัยไปหามือสีฟ้าเหรอ ได้เลยครับ ไปหามือสีฟ้าใช่ปะ ไปหามือสีฟ้า อ้าว ตุ๊กตาหายไปไหนอะ เอ๊ะ เอ๊ะ ตุ๊กตาที่อยู่ตรงนี้หายไปไหนแล้ววะ เอ๊ะ เอ๊ะ อันนั้นอะเปล่า อันนั้นอะเปล่า อ่า สแกนมือสีฟ้านี้ใช่ไหม เอ๊ะ ห้องใหม่มาแล้ว Make a friend เป็นเพื่อนเหรอ เราไม่อยากเป็นเพื่อนกับใครทั้งนั้นแหละ <laughs> เราหนีไปก่อนดีกว่า เอ๊ะ เราต้องไปทางไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไปทางซ้ายก่อนแล้วนะครับ อันนี้ล็อก อันนี้ล็อกด้วย <laughs> เราเข้าไปแล้วนะครับทุกคน เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น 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 <laughs> ทุกคน แสบหูค่ะ เรามาเปิดประตูนี้แล้วกันนะครับ เอ๊ะ
จาชินผู้ไม่เคยเห็นอะไรเลย
<laughs> ขอบคุณนะครับคุณมิวสิกขอบคุณนะครับ อุ้ย ทำไมมันเด้งได้อะ เดินไปบันไดค่ะอ่าพี่เล่นเกมอะไรเล่นเกม Poppy Playtime ครับ เกมฟรีครับ ไม่เสียตังค์ครับ เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้เก็บของไปแล้วเหรอ อันนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ไปเลยพี่ เอ่อ เก็บกล่องสีต่างๆให้ครบกับ เก็บกล่องคีย์ต่างๆให้ครบเหรอ เก็บเอาไว้ทำไมอะฮะ หาละเอียดนะ พยายามจะหาให้ละเอียดนะครับทุกคน เอ๊ะ มันไม่มีอ่ะ ไม่ค่ะ คืออะไรเหรอครับ แต่ชินหาเทปไม่เจอ อันนี้เหรอ หากล่อง อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว กล่องสีเหลือง กล่องสีเขียวเจอแล้วนั่นไง เหลือสีแดงใช่เปล่า ใช่ไหมครับ ใน ใน ในไอเทมเรามีอันนี้แล้วครบประมาณสามสีใช่ไหม เราเหลือสีอะไรครับ เราเหลือสีอะไรอ่ะ เราเหลือสีอะไรอ่ะ เหลือสีแดงเหรอ เหลือสีอะไรครับ เหลือสีอะไรอ่ะ สีแดงก่อน หาสีแดงก่อน สีแดงอยู่ไหนนะ เก็บไปถึง เก็บไปถึง เก็บไปถึงอ่ะ ตะกู้นะ เดี๋ยวเราขอ ขอลองกดกระโดดก่อนนะครับ เก็บไม่ถึงอ่ะ เราจะขึ้นไปยังไงเหรอฮะ เหรอ เอ๊ะ หรือว่าประตูนั้นเปิดได้แล้วนะ อ่า อ่า เจอแล้ว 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 ขอบคุณที่ชมมาน่ารักนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ แล้วไปไหนต่ออ่ะ อ่ะ มือสีแดง ลงไปเลยใช่ไหม ลงไปเลย อ่ะ ลงไปเลยใช่ไหมครับ โอเค แล้วกดอะไรอ่ะ อ่ะ เรามีสองมือแล้ว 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 ขอบคุณมากครับ <laughs> เอ๊ะ ว้าว เราเดินเข้าไปเลยได้ไหมฮะ อ่ะ ไม่ได้เหรอ แล้วเราต้องอะไรเข้าไปอ่ะครับ เราต้องเอาอะไรเข้าไปอ่ะ เราต้องอะไรเข้าไปเหรอฮะ มันบอก มันบอกคนเดินไม่ได้อ่ะ เราต้องก้มเหรอ อุ้ย ก้มได้จริงๆด้วย เราเข้า เราก้มได้จริงๆด้วย เรา เรา เราต้องลงไปใช่ไหมฮะ เราต้องลงไปใช่ไหมฮะ ว้าว เอาไหนอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เราขึ้นไปไม่ได้อ่ะ เดิมเหรอคะ อ๋อ ตรงนี้ <laughs> อ๋อ โอเคครับ อ๋อ เหมือนทำตอนเหมือนซ่อมไฟใช่ไหมครับ ได้เลย ได้เลย เราต้องไปหาไอ้ชนวนอันนั้นก่อนใช่ไหม เอ๊ะ หรือว่าเราต้องกดค้างไว้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว แล้วเราก็ลากมันมา แล้วเราก็ลากมันมาเลย เอาแล้วเราก็ลากมันมาเลย เอ๊ะ มันไปไม่ถึงอะฮะ เอ๊ะ มันไปไม่ถึงอะฮะ
เอ็นดูความมือสองมือแล้ว ห้าสิบห้า
ได้แล้ว แล้วไงต่อฮะ เอ๊ะ แล้วเราไปทางไหนต่ออ่ะ มันมีกี่อันครับ สภาพขิดแน่นอน พอแม่ก็คือแม่ เดี๋ยวนะ แล้วเราต้องไปทางไหนต่ออ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ก่อน เอาใหม่ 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 ทุกวันเลยครับ ใช่ครับ พี่ไรทุกวันเลยนะ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ยังไงต่อ เสร็จแล้วก็ไงต่อ อีกมือนึงเหรอฮะ อีกมือนึงอะเปล่า ว้าว ผ่านแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ เรามันจะพาเราไปไหนอะ มันจะพาเราไปไหนอะ
เทียนผิด
มันจะพาเราไปไหนอะมันจะพาเราไปไหนอะ เอ๊ะ เอ๊ะ มันจะพาเราไปไหนอะ เอ๊ะ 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 เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ เราอยู่ที่ไหนอะ เราเราจะต้องไปไงต่อฮะ ไปดูที่รถไฟ ไปดูตั๋วรถไฟเหรอฮะ ตั๋วรถไฟอยู่ตรงไหนอะ ตั๋วรถไฟไปทางไหนอะ พี่ดูตรงเครื่องมันจะมองตามเราเหรอครับ ตุยโดนแน่ อันนี้จะมีตัวสีฟ้าเหรอ เอ๊ะ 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 ขอบคุณสับเดือนพฤษภาคมนะครับ ขอบคุณนะครับ เราต้องขึ้นไปอ่ะเปล่า สร้างตุ๊กตาค่ะ เอาต้องสร้างตุ๊กตาเหรอครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เอ๊ะ อันนี้เราเดินไปไม่ได้เหรอ เอาก่อนนะ อ้า จาชินเข้าใจแล้ว <laughs> ขอบคุณที่บอกนะครับ อ๋อ ขอบคุณทุกคนที่ ขอบคุณทุกคนที่สอนจาชินเล่นนะครับ ขอบคุณนะครับ อ่า แล้วเราก็มาทางนี้ อ่า อ้าว แล้วเราจะอ้อมทำไมอ่ะ อ๋อ น่ารักเกิน สักครู่นะครับ แล้วก็นายยังไงต่ออ่ะ จาชินมือตันแล้ว เปิดไฟก่อนค่อยทำตุ๊กตาใช่ไหม โอเคครับ มันทางตันแล้วว่ามันไปไม่ได้แล้ว อีกอันนึงหายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวชินลองใหม่ก่อนนะ อ๋อ อีกอันนึงกดอันนี้เหรอ เล่นในไหนล่ะครับ เล่นในคอมครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องใช้มือข้างไหน เอ๊ะ มันตันน่ะ เดินหมุนเหรอครับ เดินหมุนยังไงอ่ะ ได้อ่ะ มันกดไม่ได้อ่ะ ตรงเลยค่ะ เดินไปอีกเหรอ เดินไปอีกเหรอ <laughs> กว่าจะติดอ่ะเอาติดหรือยัง ติดหรือยังทุกคนติดหรือยัง อันนี้ได้แล้วเหรอ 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 อันนี้ได้แล้วปะ อันนี้ได้แล้วปะหรือว่ายังไง หรือว่ามันไม่เสร็จ หรือว่ามันเสร็จแล้ว หรือว่ามันติดแล้ว ได้แล้วเหรอ ติดแล้วเหรอ ติดแล้วเหรอ <laughs> เดินไปไหนอะ ลงไปเหรอ ลงไปไหนครับ ลงไปไหนครับ อ่ะใช่ครับ อ่ะอ่ะลงไปเลยนะครับ ลงไปนะ โอ้โห ลงไปไหนอะครับ กระโดดเลยติดแล้วค่ะ ลงเหรอ ไปไหนอะ ลงไปไหนอะครับ ลงไปไหน ลงไปไหน ลงไปข้างล่างสร้างตุ๊กตาเหรอ อ่ะลองดูนะ ไม่ได้อ่ะ หรือว่าเมื่อกี้มันยังไม่ติด กรีดไปปลูกกระหนุนแดงเหรอ หรือว่าเมื่อกี้ยังไม่ติด หรือว่าจะชินทำเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ติด เอ๊ะ ชินกดไม่ได้อ่ะ อ๋อ กดตัว อี แต่ชินกด อุ้ย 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 อะไรอ่ะ อุ้ย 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 เหมือนได้ส่งลูกเข้าโรงเรียนหรือกุณบาลเลยเขาเลย อุ้ย ลองอะไรอ่ะ เอาตุ๊กตาแล้วมันจะออกมาค่ะ อะไรหรอครับ อุ้ย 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 อันนี้ตุ๊กตาเราเหรอ รอตุ๊กตาใช่ไหม รอตุ๊กตาใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วมันจะออกมาทางนี้ใช่ไหม รอตุ๊กตากัน <laughs> รอตุ๊กตาใช่ไหมครับ รอตุ๊กตาเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วมันจะมาทางไหนอ่ะ ตุ๊กตาที่เราสร้างอ่ะ มาแล้ว มาแล้วเราไปไหนต่อ แล้วเราต้องไปไหนต่ออ่ะทุกคน แล้วเราต้องไปไหนต่อทุกคน เราต้องเดินไปไหนต่อ เราต้องเดินไปไหนต่อ
คำว่าทุกคนมันไม่ได้อะขอซื้อได้ไหมหัวเม็ดถั่ว
<laughs> เอ๊ะ ประตูหยิบตุ๊กตาค่ะ เราเราไปไหนต่อครับ เอ๊ะ เราไปไหนต่อ เอาหยิบแล้วหยิบแล้วไปไหนต่อ เราไปใส่ตู้ หยิบตุ๊กตาเราไปใส่ประตู ไปใส่ประตูอันไหนอ่ะ ใส่แล้ว เราไปไหนต่อฮะ เราไปไหนต่อ เดินเข้าไปเหรอ อุ้ย ว้าว อุ้ยเราไปไหนต่อเราไปไหนต่อ แป๊บนึง อย่ามายุ่ง หนีแล้ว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  เอ้าอ๋อไม่ใช่จบนี่ว่าเราต้องหนีให้ได้ กำแพ้เหรอ ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยเอาไปไหนครับเราจะสู้นะเราจะสู้เราจะสู้ ไปหนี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 เราไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อครับเราต้องไปทางไหนต่อเราต้องไปทางไหนต่อเราต้องไปทางไหนต่อทางขวาทางซ้ายทางขวาทางขวาทางซ้ายทางซ้ายทางขวาทางขวาทางซ้ายทางซ้ายทางขวาทางขวาทางซ้าย
หูแทบแตก
ว้ายว้ายว้าย ไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อทุกคนไปทางไหนต่อ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเสียงมันดังมากเลยอุ้ยทางนี้หรือเปล่าว้าย
ไม่รู้จะตกใจผีหรือตกใจที่พี่กรี๊ดดีห้าสิบห้า
กำ กำเลย ไม่รู้จะตกใจผีหรือจะตกใจพี่กรีดใช่ไหมอายพี่หูลำโพงเขียด ลำโพงเขียดเลยเหรอ ทุกคน ทุกคนเอาใหม่นะเอางี้นะเมื่อกี้เราต้องหนีตามที่มีอักษรบอกใช่ไหมครับ ตามทางนะครับเอาใหม่นะ ไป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  ไปตามทางไปตามทางที่ไปตามทางที่มันเขียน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  ถูกหรือเปล่าวะ ไปตามทางที่มันเขียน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  ไปตามทางที่มันเขียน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 แล้วไงต่อแล้วไงต่อ ว้าย อุ้ยมันไหลอ่ะ เอากามทุกคนเอาไงอะ เอาไงอะ ตกต้องย่อใช่ไหมตกใจหมดต้องย่อเหรอเมื่อกี้เมื่อกี้ถูกแล้วแต่มันต้องย่อใช่ไหมครับใช่ไหมถูกแล้วแต่ต้องย่อใช่ไหม อ่า ใช่เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ แต่มันต้องย่อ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  แต่มันต้องย่อแต่มันต้องย่อแต่มันต้องย่อเอาใหม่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 เราทำได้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 เชื่อมั่นเชื่อใจเชื่อมั่นเชื่อใจเราทำได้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  เอาใหม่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 สู้เขาสู้เขาสู้เขาไอ้หญิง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 แป๊บดึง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  สู้เขาสู้เขาสู้เขาเราขาโจสู้เขาเราขาโจสู้เขาเราขาโจเราทำได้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  สู้เขาเราขาโจสู้เขาเราขาโจ สู้เขาเราขาโจ ว้ายว้าย ว้าย อุ้ย มันตันอ่ะ สู้เขาเราขาโจสู้เขาเราขาโจไปไหนต่อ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 มันตันแล้วมันตันแล้วมันตันแล้ว มันตันแล้วไปไหนต่อไปไหนต่อ เอาใหม่จาชินทำได้จาชินทำได้ไม่มีอะไรที่จาชินทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่จาชินทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่จาชินทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่จาชินทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่จาชินทำไม่ได้
กรี๊ดทีหูดับเลย
ไม่มีอะไรที่จาชินทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่จาชินทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่จาชินทำไม่ได้ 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 ว้า นึกเมื่อกี้นึกว่าถึงมุดแล้ว เอาใหม่นะเอาใหม่นะตั้งใจตั้งใจเราทำได้เราทำได้เราทำได้ เอ้าเดี๋ยวนะ ว้าวเดี๋ยวทางไหนอะเราลืมมุดเหรอ เองสงสัย โอ้ย เราทำได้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  เนี่ยทุกคนจาชินหาทางไม่เจออะจาชินหาทางไม่เจออะอ๋อได้ละ ตายไปซะ ตายไปซะ ตายไปเลย มาหลอกหลอกกันตั้งห้าหกรอบแล้ว เออ
ตอนนี้แก้วหูหนูอักเสบแล้วค่ะ
ตายไปซะ กลับบ้านแล้วตาชีจะกลับบ้านแล้ว ตาชีจะกลับบ้านแล้ว ตาชีจะกลับบ้านออกไป
จาชินกรี๊ดดังมากน่าเอ็นดู
เอ๊ะ เรามาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย ขอบคุณสำหรับการโดเนทนะครับคุณยูมินขอบคุณนะครับ เอ๊ะ เรามาอยู่ที่ไหนอ่ะ เอ๊ะ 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 เราจะไปทางไหนต่ออ่ะทำไมมีบ้านตุ๊กตาด้วย อันนี้เป็นกล่องของเล่น เราต้องไปตรงไปเลยเหรอเก่งมากครับระวังนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ ขอโทษนะ
You opened my case.
อุ้ยจบแล้ว จบแล้วทุกคน <laughs> เย้ในที่สุดจาชินก็เล่นเกมเกมหนึ่งจบสักที ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่มาช่วยจาชินทุกทางเลย ขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือจาชินมาตลอด ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ